อ่ะสบายดีอ่ะกับสบายดีลูก โดย มื้อนี้สแลมนอนกับลูกชายสิมาฮ้องเพลงสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ นึ่งข้าวพี่น้องพู บรรยากาศยามแลงๆควันขึ้นกุ้มๆโอ้ตะพี่ดอกเอ้ยหนาวหนาว ยามแลงเลยหนาวกะลีมื้อนี้อากาศเย็นลมวอยๆพี่น้อง มาสแลมน้อยกับหน้าตากับแบบ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย <laughs> ขุดนานพักข้างหลังเฮือน ไปทุบนานพักทุบขี้ดินให้มันหมุนเนาะพี่น้อง เตรียมไว้ว่าสิปลูกผัก มานั่งนึ่งข้าวพี่น้องล้างถ้วยแล้วแล้วพี่น้องสิมานึ่งข้าว สิมาฮ้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องฟังข้างนั้นก็ให้ปลาแดกพี่น้อง <laughs> กระตุกปลาแดก โดยสเลมน้อยสิมาฮ้องเพลงลาวพี่น้องเพลงฮักบ่าวเมียปะพี่น้องเอ้ย จักสิได้ ฮอดใส่เนาะพี่น้องนะ <laughs> ลูกชายก็ให้กำลังใจ โอ้บรรยากาศยามแลงสีลมๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย เมียอายปะน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ อายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นผู้หญิงธรรมดา บ่ ได้มาจากสวรรค์ดอกอายมีครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผ สูญ ยันแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาผู้แก้มขาวจุนพูนเฮ็ดจังได น่าน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ่าว
เป่า
ได้กับอายน้องก็เป็นภรรยาอย่าเสียเวลาอายนี่มาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าอันเด้ ให้แล้วไปนะพ่อ <laughs> พ่อมาเลย
ขี้หรือเหี่ยว
เรื่องเมียเก่าอายบ่ต้องน้อยใจ
เย็นเด้โอ้ย
ลูกหญิงชาย
เปียกยังเนี่ยเปียกลิ้นยัง
น้องสิขอเลี้ยงซอย ห้องเพลงก็บ่จบลูกไห้เลย เพิ่นเตะสะดุด <laughs> หนึ่งข้าวใส่ข้าวแล้วเลยล้างถ้วยแล้วเลยพี่น้องไปเก็บยานางแกงหน่อไม้มื้อแลงพี่น้อง <laughs> หากินบ่ทวงบ่ทานกะแกงหน่อไม้เลยพี่น้องเฮ็ดหน่อไม้ถงไว้ ไปหาเก็บยานางก่อนพี่น้อง มาเก็บในสวนอ้ายอยู่ข้างๆกันนี่แหละพี่น้องเรา เรา เราทางหญ้าแล้วมันก็ยังมีเครือยานางเกิดอยู่นะพี่น้องก็เลยเข้าไปเก็บเอา ป้าตะกล้องก็สั่งมามืดแท้อันนี้ มาหายานางพี่น้องมีแต่ป่าหญ้าหยุบ หญ้าหยุบหลายหลาย ป้าเห็นแล้วพี่น้อง เก็บยานางก่อนบัดนี้ เอาไปสัมพอได้ยี่แค่แกงหน่อไม้ คำมาแรงมากจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยกินไป แกงหน่อไม้ หัวมันไปนี่แหละ คำเลย กล้องกับมืดๆในจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขุดสวนผักพี่น้องกลางเว้นเลย ก็บ่ได้ถ่ายคลิปปานใดช่วงนี้ ค่ะขุดก็เอาลูกนำนี่ก็เลย บ่ได้ถ่ายคลิป ลูกกับเพิ่นก็ อยากซนนี่คันตั้งกล้องก็บ่ถ้าตั้งกล้องบ่ทันแปลง <laughs> เว้าไปเว้ามาอยู่เดียว คันเอาปะกล้องไว้ลูกเพิ่นก็อยากลิ้นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่าย เพิ่นนอนเพิ่นก็นอนบ่ได้หึงปานใด เก็บยานางพี่น้องนั่งเก็บยานาง แล้วตัดหญ้าตัดสวนแล้วแล้วมันเกิดนี่ยานาง มันป่งขึ้นมาใหม่ สวนเพิ่นบ่ได้มาอยู่ มันคาเวียกคางานเพิ่นเลยพี่น้อง แต่กี้เพิ่นเรามาทางแปลนเบิดแล้วแถวนี้ วันนี้ปีกายนี่เราปลูกผัก ปลูกผักบุ้ง ปลูกผักกาด ปีนี้เราคาเวียกเราบ่สู่ได้มาจนหกเบิดเลย ไอ้คนรออย่าโศกเศร้าเสียใจ ยันแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่า ของอายนั่นนา ของอายนั่นนาผู้แก้มขาวจุนพุน เฮ็ดจังได น่ะน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละเบา ไอ้อย่านางเนาะ ได้กับอายน้องก็เป็นภรรยา อย่าเสียเวลาอายจะมาคิดฮอดเมียเก่า อ้องามดีอย่านาง ยังหน่อไม้น้อยเดียวเขาเก็บยานางมักหลายๆ <laughs> เอาแบบเข้มข้นเลยพี่น้องไปยานางบ่อึดพี่น้อง นี่ ส่งกับเพื่อนเปื่อนไปขุดนานพักนั่งขุด นั่งทับนานพักกับลูก คอยเป็นเมียเจ้า สุดเจ้าสาวก็บ่ได้ใส่ มันด้วยฮักแพงแต่งด้วยหัวใจ พอแล้วพี่น้องเมื่อก็ ญาติผู้ใหญ่ ก็ยังบ่ฮู้ เรือนหอคือห้องเศร้า พยานฮักเขา มีเพียงรูปคู่ หญ้าหยุบโอ้ไปจะไม่อยากได้ เก็บยานางไปแกงหน่อไม้กินแรงพี่น้องเอ้ย กองสดหน้าสดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เสริมบ่ได้แต่ง <laughs> น้องลาก็จนขาดไปแล้ว ตะกี้เราเห็ดไว้หดพักละ หนาวเลยพี่น้องไปฟังละลมโวยโวย ลมโวยโวย ลมโวยโวยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นลมพัดตึง โอ้ออกมาวิทย์นี่เราแจ้งเนี่ยพี่น้องกี้นี่มันมืด อยู่ในป่า <laughs> รอดหัว สาวคัวเซ หัวใจเพ พอหลงหักเจ้า กะย้อนว่าเสือไอเทวลิ้นล่อใหญ่เกินล่อแล้ว คำเบา ของสายที่บ่จริงใจ จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ยป้าโต <laughs> ผมยุ่งผมยองแกงหน่อไม้อยู่เฮือนครัวพี่น้องเอ้ย กำลังสิแล้วเลยซีมเลยใส่ผักขะแยงลงไปเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มีอยู่กล่องหนึ่ง
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ยำแลง คูบคว้าในบ่ทวงบ่ทันแกงหน่อไม้เอานี่แหละพี่น้องเอ้ยโห แกงหน่อไม้ ใส่ผักขะแยง หน่อไม้ไหล แกงหน่อไม้ไหลนิ่งน้อยๆน้อยๆ อืม แซ่บๆพี่น้อง กินยามแลงก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ปิดแม่นก่อนบัดนี้ จนค่ำพี่น้องเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ได้ มาตัว
เป็นได้เลย
เหลื่อมพี่น้องเอ้ย
ก็เป็น
แกงหน่อไม้ก็สุกแล้วพี่น้องสาวแหลมน้อยก็สิได้ไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องบัดนี้ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ยหกโมงแลงแล้วหกโมงครึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เอาเนี่ย
แล้วพอดีค่ำพี่น้องพอดีสำนี้พอดีกินข้าวแลงของ กำลังกินแซ่บพี่น้องสำนี้มันกำลังเริ่มหิวเริ่มอยากเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ